And stop, and the man on the jukebox, and then we start to dance, and I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me.
โอเคครับผมก็ต้องกล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Slave Tv เช่นเคยแล้วผมก็วันนี้เราก็อยู่ในเกม ฟรี Fire อีกแล้วนะครับทุกคนนะก็กิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผมตั้งแต่ คือมันเข้ามารัวๆนะผมจนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับผมวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดแล้วนะครับผมก็มีกิจกรรมนะครับผมทั้งกิจกรรม เออเดี๋ยวค่อยบอกละกันนะครับผมก็ก่อนจะไปดูนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้พี่ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจในการ stream เอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมไปงั้นเราไปดูกันเลยครับมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับโอเคผมก็สำหรับน้องคนไหนนะครับผมที่มองหาเว็บนะครับผมที่จะมาสุ่มรหัสนะครับผมหรือสุ่มอ่าเพชรนะครับผมว่าพี่มีเว็บมาแนะนำนะครับผมเป็นเว็บใหม่นะครับผมเพิ่งเปิดใหม่เลยนะครับผมชื่อเว็บไลกาช็อปนะครับผมก็วิธีการสมัครก็ง่ายๆเลยนะครับผมก็มาดูกันนะฮะนี่ครับทางด้านอ่าตรงนี้นะครับผมให้ใส่เป็น ยู ไอ ดี นะครับผม ยู ไอ ดี ของเราจะใส่เป็นอะไรก็ได้นะผมแต่พี่จะใส่เป็น slave โอเคแล้วก็รหัสนะครับผม ให้ใส่ให้เหมือนกันสองอันนะครับ แค่นี้นะครับผมแล้วก็สมัครนะครับผมก็ยังสมัครอย่างอื่นไม่ได้นะผมให้สมัครเป็นอ่าอันนี้ก่อนนะครับผมตามพี่เลยนะครับผมแล้วก็มา Enter เข้าไปเลยครับเข้าสู่ระบบสำเร็จแล้วนะผมก็เว็บนี้นะผมมีให้เล่นมากมายหลายอย่างเลยนะครับผมวิธีการเติมเงินนะผมก็ง่ายๆนะครับผมทางด้านบนเลยครับแล้วก็มาดูนะครับผมเป็นการเติมผ่านซองของขวัญนะครับผมวิธีเติมผ่านซองของขวัญก็ง่ายๆนะพี่ก็มีวิธีการเติมอยู่นะครับผมให้ดูให้ดูตรงนี้เลยนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้พี่ก็ได้เติมอ่าเครดิตไปเรียบร้อยนะผมหนึ่งร้อยเครดิตนะครับผมก็มาดูกันนะครับผมว่าพี่จะเล่นอะไรดีก็มี ไอ ดี ปืนอัพนะครับผมเลเวลเจ็ดนะครับผม ไอ ดี ไม่มีเกลือนะครับส่วน ไอ ดี ปักธงแล้วก็นี่เลยนะครับผม ไอ ดี ไม่มีเกลือก็เก้าสิบเก้าบาทนะผมแต่ว่า อืมพี่ไม่อยากเล่นเกมนี้พี่อยากเล่นเกมนี้มากกว่าส่วน ไอ ดี หมัดนะโอเคก็มีหมัดหลายหมัดนะครับผมหมัดน้ำแข็งนี่นะครับผม ดูนะครับผมมีหมัดหลายหมัดเลยเนี่ย ก็ครั้งละเก้าสิบเก้าเครดิตนะครับผมก็มาดูกันนะว่าพี่จะได้หรือเปล่านะครับผมมาดูนะฮะว่าพี่จะได้หรือเปล่าครับผมปะ กดเลย โอเค จะออกเป็นอะไรครับผมเฮ้ยมาไซตามะ โอเค แล้วนี่นะครับผมก็จะมีนี่ ไอ ดี นะครับผม ไอ ดี อยู่ข้างล่างนะผมเลื่อนลงมานะจะมีเป็น ไอ ดี อยู่ข้างล่างนะผมไม่ต้องทักเพจนะครับไม่ต้องทักเพจเลยนะผมก็เอาสามารถก๊อปตรงนี้ไปใส่ได้เลยนะครับผมโอเคไปดูในรหัสกันเลยดีกว่าครับโอเคครับผมตอนนี้นะผมพี่ก็เข้ามาใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยนะผมก็นี่เลยครับผมเป็นหมัดไซตามะนะครับผมมาดูหมัดอื่นจะมีหรือเปล่าครับผมมาดูนะว่ามีเป็นหมัดอื่นหรือเปล่านะครับผมโอ้โหมีหมัดเยอะมากเลยครับผมสำหรับตัวนี้นะผมหมัดมงหมัดม่วงหมัดมังกรหมัดอันนี้ครับผมโอ้โหเยอะมาก
Time to slice and dice.
โหทุกคนโคตรเยอะ ก็สำหรับใครที่อยากได้ นะผมก็ก็มาลองมาสุ่มดูนะครับผมเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับทุกคนฮะโอเคสำหรับวันนี้นะผมก็เดี๋ยวไปดูคลิปกันต่อเลยดีกว่าครับผมไป
Time to slice and dice.
โอเคครับผมก็มาถึงกิจกรรมนี้ก่อนเลยดีกว่าครับผมเป็นกิจกรรมนะผมเติมเพชรนะครับผมแพ็คเพชรสุดคุ้มนะครับผมก็นี่คุณมีเพชรน้อยมากเท่าไหร่นะผมยิ่งได้รับสิทธิ์ลดราคามากเท่านั้นนะครับผมก็คือพี่มีเพชรเยอะนะครับผม สี่พันห้าร้อย นะครับผมก็คือได้ลดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ถ้าน้องๆไม่มีเพชรเลยนะครับผมพี่ว่าน่าจะได้ลด ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือ สามสิบสาม บาทเท่านั้นเองนะครับผมเออถ้าเติมในราคา อ่าอันนี้นะครับผมก็คือจะได้ราคาที่ถูกนะครับผมสามสิบห้าบาทนะผมได้ห้าร้อยยี่สิบเพชรเลยนะครับผมก็มีโอกาสแค่วันเดียวเท่านั้นนะผมไม่ว่าจะเติมเกมในอ่าในนี้นะครับผมในเกมก็ได้หรือจะเติมในเว็บเติมเกมก็ได้นะครับผมก็ใครที่อยากได้นะผมมาจัดกันนะครับผมก็วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับผมโอเคครับผมแล้วก็นี่นะครับผมมีเป็นกล่องโทเค็นจรชนคนปล้นโลกนะครับผมก็กิจกรรมนี้นะผมจะอยู่ได้วันที่สามสิบถึงห้ากันยายนนะครับผมก็เป็นของแรหรือเปล่านะครับผมก็มาอาจจะมาครั้งสุดท้ายนะครับผมครั้งหน้าอาจจะเป็นของแรแล้วผมสะสมกล่องโทเค็นนะครับแลกของแรได้ในร้านครับแสดงว่ามาครั้งสุดท้ายละครั้งอาจจะเป็นของแรแล้วนะครับผมก็มาดูนะครับผมมาในกล่องยี่สิบห้าเพชรนะครับผมเป็นกล่องโทเค็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่เราก็สามารถแลกเปลี่ยนได้นะผมใครอยากได้ชุดไหนนะครับผมก็สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับผมหรือจะเป็นท่าทางต่างๆนะครับผมหรือจะเป็นล่มนะครับผมไอวอลนะครับผมแล้วก็อันนี้นะฮะนี่แล้วก็จะมีท่าตรงท่าเต้นด้วยนะครับผมแต่ถ้า อันนี้เป็นบอร์ดนะครับผมอันนี้พี่มีแล้วนะครับผมมีหมดแล้วนะครับผมนี่ เหลือแต่นะครับผมตอนนี้เหลือเป็น ท่าโปรยเงินนะครับผม นี่ท่ายิงปืนนะครับผมจรชนคนปล้นโลกครับผมอันนี้ skin รถนะครับ อันนี้ skin ปืนครับจรชนคนปล้นโลกครับ แล้วก็จะเป็นชุดนี้แล้วก็ชุดนี้นะครับผม ก็พี่ยังไม่มีนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับผมแล้วก็ ชุดผู้หญิงนี่ไม่น่าจะมีเสื้อนะผมจะมีกางเกงนะครับโอเค ก็เดี๋ยวพี่จะมา อันนี้แล้วกันนะครับผม มาดูกันว่าจะหมดสักเท่าไหร่นะครับผม พี่มีอยู่ สี่พันห้าร้อย เพชรนะครับผม ก็เดี๋ยวจะสุ่มนะครับผม สุ่มไปเลยครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดนะครับผม เปิด แปดสิบ กล่องเลยนะครับทุกคนนะ แปดสิบ กล่องก็จะเหลือแค่ หนึ่งพันสามร้อย เพชรนะครับ เพราะว่าพี่ได้ใช้ส่วนลด เจ็ดร้อย นะครับผม อ่ะ กดกันเลยครับผม แปดสิบ กล่องครับผมจะได้อะไรบ้างครับ มา อัง โอเค โอ้โห ได้เป็นกุญแจอย่างเดียวเลยทุกคน โอ้โห อันนี้เป็นพื้นหลัง โอ้โห เฮ้ย ไม่มีอะไรออกมาเลยเหรอทุกคน ดูดิ อ่า ได้เป็นกุญแจล้วนๆเลยครับผม ดูดิ อ่า อันนี้เป็นอะไรครับผม อ๋อ นี่จะเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กล่อง กล่องอันนี้ เดี๋ยวได้สกินปืนด้วย เช็ดแค่ เออจ้า โอเค ก็ได้กี่อันเนี่ย ได้มาทั้งร้อย โอ้โห ได้ร้อยยี่สิบสองเลยเหรอ เวอร์จ้าทุกคน โอเค เดี๋ยวพี่จะแลกนะครับผม โอเค แลกไปเลยครับผม โอเคครับผมได้มาแล้วครับผม เป็นเซตทรชนเกาะสวรรค์นะครับผม ก็เดี๋ยวมันจะเป็นของแรนะครับผมสำหรับอันนี้นะ เดี๋ยวมันจะเป็นของแรแล้วนะครับผม อ่า อันนี้พี่ยังไม่มีสี่สอง สี่สองอันนะครับผม สามารถแลกอะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้ โอเค แลกเป็นอันนี้ได้นะครับผม skin รถนะครับ skin รถไอวอล ยี่สิบห้า โอเคได้ ยี่สิบห้า นะครับผม ยี่สิบห้า ไอวอลได้ โอเค เหลือเจ็ดนะครับผม ตอนนี้เหลือเจ็ด เหลือเจ็ด ไม่น่าจะทำอะไรได้แล้วนะครับผม โอเค แลกอันนี้ไปแล้วกันนะครับผม เจ็ด โอเค ไปแลกครับ โอเค ไปครับผม เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับผม ก็มันจะเป็นของแรนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะได้นะ ก็มาดูกันนะครับผม มาซื้อเอานะครับผม อันนี้ด้วยนะครับผม กล่องอันนี้ด้วยนะครับผม นี่นะครับ ตามนั้นเลยปะ เดี๋ยวเราไปดูไปใส่กันนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น อ่า เซตนี้นะครับผม เป็นเซตนะครับผม เป็นเซตเหมือนแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนพวกใส่เนี่ย เป็นชุดแบบชุดเซตอะนะ เออ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ครับผม
Time to slice and dice.
อ่า เท่ปะล่ะ โอเคครับผมก็ตามนั้นนะครับผม ใครที่อยากได้นะครับผม มันจะเป็นของที่แรแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมมาจัดกันนะ ครับผม
Time to slice and dice.
โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ อ่า การสุ่มนะครับผม ก็จะมีเป็นตู้รอยัล ตู้ ตู้นี้นะครับผม ตู้ อ่า ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไม่ได้เป็นพวก อ่า ตู้อีโวนะครับผม หรือตู้อื่นๆนะครับผม โอเค โอเคครับผมก็ยังวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคน เจอกัน